ศูนย์การกำลังสำรอง ขอบรรยายสรุป การฝึกอบรมหลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนรุ่นที่ สามสิบห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังต่อไปนี้ กองทัพบกได้อนุมัติให้หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน โดยศูนย์การกำลังสำรอง สนับสนุนและดำเนินการฝึกอบรม หลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน รุ่นที่ สามสิบห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักการและเหตุผล กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน ได้อนุมัติแผนสั่งใช้กำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ปฏิบัติภารกิจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อัตรา เพื่อปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคง ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม และความมั่นคงของชาติ ตามมาตรา สิบหก แห่งพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้กำหนดภารกิจไว้ หก ประการคือ บรรเทาภัยที่เกิดจากธรรมชาติ และการกระทำของข้าศึก ทำหน้าที่ตำรวจ รักษาความสงบภายในท้องที่ ร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ รักษาสถานที่สำคัญและการคมนาคม ป้องกันการจารกรรม สดับตรับฟัง และรายงานข่าว ทำความช่วยเหลือให้ความสะดวกแก่ฝ่ายทหารตามที่ทหารต้องการ และตัดทอนกำลังของข้าศึก เป็นกำลังสำรองส่วนหนึ่งที่พร้อมจะเพิ่มเติมและสนับสนุนกำลังทหารได้เมื่อจำเป็น รวมทั้งการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยการบรรจุสั่งใช้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ต้องเป็นไปตามข้อบังคับที่ หนึ่ง เรื่องกำหนดวิธีรับสมัครสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สอง และมาตรา ยี่สิบเอ็ด ซึ่งกำหนดให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประเภทประจำกอง ต้องได้รับการฝึกหัดและฝึกซ้อมตามหลักสูตร และระยะเวลาที่กำหนด ดังนั้นเพื่อให้การบรรจุสั่งใช้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน เป็นไปตามข้อบังคับที่ หนึ่ง และพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ฝ่ายอำนวยการกองอาสารักษาดินแดน จึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรม หลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพของกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ให้สามารถปฏิบัติภารกิจที่กำหนดไว้ในมาตรา สิบหก แห่งพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และนโยบายของรัฐบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเตรียมกำลังพลให้พร้อมที่จะบรรจุสั่งใช้ ตามกรอบการสั่งใช้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ที่กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนกำหนดเพื่อปฏิบัติตามข้อบังคับที่ หนึ่ง เรื่องกำหนดวิธีรับสมัครสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สอง และมาตรา ยี่สิบเอ็ด ผลที่คาดว่าจะได้รับ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน มีความสามารถปฏิบัติภารกิจตามที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถบรรจุสั่งใช้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ได้ตามกรอบอัตรากำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ที่กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนกำหนด การบรรจุสั่งใช้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ถูกต้องตามข้อบังคับที่กำหนดไว้คุณสมบัติของผู้เข้ารับการฝึกอบรม เป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน หลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนรุ่นที่ สามสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน ห้วงระยะเวลาการฝึกอบรม ตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม เจ็ด สัปดาห์ จำนวน สี่สิบเก้า วัน สี่ร้อยห้าสิบ ชั่วโมง การดำเนินการฝึกอบรม กำหนดให้มีการฝึกอบรมภาคทฤษฎีจำนวน หก สัปดาห์ และการฝึกภาคสนาม หนึ่ง สัปดาห์ โดยนำนโยบายของกรมการปกครองและกองทัพบก มาปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ดังนี้ วัตถุประสงค์ของการฝึกนั้นๆ ต้องสอดคล้องกับสถานการณ์และภัยคุกคาม นำบทเรียนจากการรบมาปรับใช้กับการฝึก เช่นการผ่านพื้นที่อันตราย การผ่านพื้นที่แคบทางโค้ง ควรปรับใช้การเดินเท้าเท่านั้น และต้องไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆ เน้นการเคลื่อนที่เป็นรูปขบวนใช้ให้เหมาะสม เน้นย้ำให้มีการหาข่าวอย่างต่อเนื่องก่อนออกปฏิบัติงาน เพื่อให้มีความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจการฝึกหน่วยทหารขนาดเล็ก มีการกำหนดหมายเลขให้กำลังพลแต่ละนาย เพื่อให้รู้หน้าที่และความรับผิดชอบ เมื่อเกิดการปะทะ สามารถปฏิบัติการได้ทันที ฝึกให้สามารถทดแทนหน้าที่กันได้โดยอัตโนมัติ เน้นการฝึกการใช้อาวุธปืนเล็กยาว การฝึกในเวลากลางคืน และการปฏิบัติบำรุงอาวุธยุทโธปกรณ์ การฝึกในสภาพอากาศที่ร้อน ให้ปรับแผนการฝึกให้เหมาะสมศูนย์การกำลังสำรอง ได้นำนโยบายเป็นแนวทางในการฝึกอบรม สำหรับหลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนรุ่นที่ สามสิบห้า ประกอบด้วยวิชาและกิจกรรมในการฝึก ดังนี้ กิจกรรมการรับรายงานตัว พิธีเปิดการฝึกอบรม โดยอธิบดีกรมการปกครองหรือผู้แทน การปฐมนิเทศให้กับผู้เข้ารับการฝึก และพิธีปิดการฝึกอบรม โดยผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนหรือผู้แทน วิชาหลัก ดังนี้วิชายุทธวิธี วิชาการป้องกันและปราบปรามการก่อความไม่สงบ วิชาการรบในพื้นที่สิ่งปลูกสร้าง วิชาการปฏิบัติการพิเศษ และหน่วยทหารขนาดเล็กปฏิบัติการรบเป็นอิสระ การฝึกภาคที่ตั้ง การฝึกภาคสนาม วิชารอง ดังนี้ วิชาอาวุธศึกษา วิชาการติดต่อสื่อสาร วิชาการข่าวเบื้องต้น วิชาการอ่านแผนที่และการใช้เข็มทิศวิชาการปฐมพยาบาล สุขอนามัย วิชาการป้องกันภัยและบรรเทาสาธารณภัย การบรรยายบทเรียนจากการรบ และประสบการณ์จากการปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วิชากฎหมายจราจร วิชาพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามยาเสพติด วิชาพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุน วัตถุระเบิด สิ่งเทียมอาวุธปืน พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบหก วิชาการก่อวินาศกรรมและการก่อการร้าย วิชาการสัสดีและกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหาร วิชาคุณธรรมและจริยธรรม วิชาการจัดและภารกิจอาสารักษาดินแดน วิชาการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ วิชาประกอบดังนี้ การฝึกบุคคลเบื้องต้นท่ามือเปล่า และการฝึกบุคคลเบื้องต้นท่าอาวุธ ตามคู่มือการฝึกพระราชทาน การอบรม การต่อสู้ป้องกันตัวและพละศึกษา วิชาเพิ่มเติม ดังนี้ การฝึกอบรมเรื่องการบรรเทาสาธารณภัยด้านต่างๆเพิ่มเติม เช่น อุทกภัย วาตภัย และสาธารณภัยขนาดใหญ่ เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม สามารถปฏิบัติงานเป็นผู้ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของตน ร่วมกับส่วนราชการอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล่าวโดยสรุป นอกจากการจัดการฝึกอบรมตามที่กล่าวมาแล้ว ศูนย์การกำลังสำรอง ยังได้จัดให้มีการฝึกบุคคลเบื้องต้นท่ามือเปล่า ตามคู่มือการฝึกพระราชทาน และการแข่งขันกีฬาเพื่อเชื่อมความสามัคคี ระหว่างผู้เข้ารับการฝึกอบรมและครูอาจารย์ ศูนย์การกำลังสำรอง ขอจบการนำเสนอการบรรยายสรุป การฝึกอบรมหลักสูตรจัดตั้งและทดแทนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนรุ่นที่ สามสิบห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงเท่านี้